สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้ผมมาปลูกตะไคร้หอม นะครับ พอดีที่มันมันไถแล้วเหลือว่างๆ ก็เลยเอาตะไคร้หอม ตะไคร้หอมที่ว่า มีกลิ่นหอมๆนะ ก็เลยได้พันธุ์มาจากรุ่นพี่ก็เลยเอามาปลูก จะได้เอาไว้กันหญ้าด้วยฮะ ส่วนพวกมัน มันห้านาทีก็ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่งอกก็ถือว่าใช้ได้อยู่ส่วนกล้วยนี่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบเริ่มแตกแล้ว ช่วงนี้ฝนเยอะก็เลยต้องมาปรับลดน้ำงดน้ำครับตอนนี้ น้ำมันเยอะไปหน่อยส่วนฟักทองก็เยอะครับตอนนี้ลูกใหญ่ๆนั่นเลยแต่ก็ส่วนใหญ่จะซ่อนอยู่ใน พงหญ้าผมไม่ได้เอาออกมา วันนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยว ขอตัวกลับก่อน ฝนมาแล้ว ทำอะไรไม่เสร็จสักทีอยากมีเวลาวันหนึ่งสี่สิบแปดชั่วโมงจริง โอเคนะครับเอาไว้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ